ตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนเลยนะคะ แตงอยู่ในกรงตั๊กแตน วันนี้แตงจะพาทุกคนมาดูว่าดูยังไงถึงจะรู้ว่าตั๊กแตนเริ่มไข่หรือยังนะคะ หลังจากที่เราเอาทรายเข้าไปกองให้เขานะคะ จะพาไปดูกันนะคะ ไปดูกันเลย นี่เลยนะคะ หลังจากที่เราเอาทรายเข้ามากองให้ตั๊กแตนแล้ว เรามาคอยสังเกตดูนะคะ เขาไข่มันจะมีลักษณะเป็นรูแบบนี้เลยนะคะ เขาจะแทงก้นลงไปเพื่อทำการไข่นะคะ แต่ว่าพอ 2-3 วันไปนะคะ รูมันก็จะหายไป เพราะว่าตั๊กแตนเขาก็ไต่เนาะ เขาก็เดินไปเดินมา รูมันก็จะลบหายไปนะคะ เขาก็จะมาแทงก้นลงไปบนกองทรายที่เราเอามาไว้ให้เขาไข่ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรูๆแบบนี้แหละนะคะ อันนี้คือไข่นานแล้ว รูก็จะแบบว่าเริ่มปิดแล้วนะคะ นี่จะเป็นรูๆแบบนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าตั๊กแตนเริ่มวางไข่แล้วหลังจาก